ขนมอร่อยอร่อยจ้า มีข้าวเหนียวกอยกับ หนุมานคลุกฝุ่นป่ะไม่ใช่ ขนมตาลไข่ปลาเนาะน่ากินมากเลย น่ากินไหมคะ ยังมีอีกอะ แต่ว่า ถ่ายทำแค่นี้ก่อน เดี๋ยวให้เพื่อนดูว่ามันน่ากินขนาดไหนนะ อร่อยมากเลย ขอชิมสักนิดนึง เนาะน่ากิน ขอกินสักดวง ออกเค็มๆนัวๆใช้ได้เลย อาหารมื้อเช้า กับไก่ต้มเนาะ อร่อย อยากให้เซ่ เพื่อนๆ มากินขนมกัน นะ โค้ดใกล้ๆอ่ะ อร่อยมาก อร่อย ขนม ไข่ปลาทำจากลูกตาล หยำ เหมือนทำลูกตาลแล้วก็เอาข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวมาคลุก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 แล้วก็ปั้นเป็นรูปยาวๆแล้วก็หักงอลงเป็นแบบนี้แหละค่ะ อร่อยมาก นี่ก็อร่อยไม่รู้จะเลือกอะไรกินก่อนดี ไอเนี้ยเค็มนัวอร่อยมากกำลังดีเลย ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ